สวัสดีครับพบกับผมแอดมินก๊อฟนะครับจากเว็บน้องไอทีดอทคอมนะฮะสำหรับคลิปนี้เราจะมาพบกันในเรื่องของการฝังฟอนต์ ลงในไฟล์ Presentation นะครับหรือว่าไฟล์ PowerPoint ของเรานะครับ คนที่ใช้งานไฟล์ PowerPoint นะครับที่ต้องนำไป Present ในที่ทำงานนะครับหรือว่ามหาวิทยาลัยนะครับบางครั้งเราทำไฟล์ Present นะครับแล้วก็ ใส่ฟอนต์สวยๆเข้าไปนะครับแต่เราไม่ได้ใช้คอมตัวเองในการ present นะครับแล้วเอาไปเปิดไฟล์ที่เครื่องอื่นเนี่ยมักจะพบปัญหาว่าฟอนต์เพี้ยนนะครับหลายคนก็มักจะ Copy ฟอนต์ลงไป ด้วยในแฟลชไดรฟ์นะครับแล้วก็ไปติดตั้งที่เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องที่จะใช้ present นะครับแต่มันก็อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับบางเครื่องเรา ไม่มีสิทธิ์ที่จะติดตั้งฟอนต์นะครับอย่างเช่นเครื่องในองค์กรนะครับอย่างนี้แล้วก็อาจจะต้องให้ IT ติดตั้งให้นะครับมันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับแล้วก็วิธีการแก้ปัญหานะครับผมจะมาแนะนำนะครับก็คือเป็นการ Save นะครับไฟล์เป็น Save ฟอนต์ลงไปในไฟล์นั้นเลยนะครับเพื่อนำไฟล์นั้นๆเนี่ยไปเปิด present ที่คอมพิวเตอร์เครื่องไหนก็ฟอนต์ไม่เพี้ยนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตั้งค่ากันยังไงนะครับ ที่ไฟล์ Present ของเรานะครับก็ ให้คลิกที่ไฟล์นะครับ Save As นะครับอันนี้เราน่าจะรู้นะครับคลิกที่ไฟล์แล้วก็ Save เลือก Save As เหมือนปกตินะครับแล้วก็เลือก Browse นะครับ เลือก This PC แล้วก็เลือกคลิก Browse นะครับ ที่หน้าต่าง Save As เนี่ย ให้เรากำหนดชื่อไฟล์เรียบร้อยนะครับแล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่จะ Save ให้เรียบร้อยนะครับ กำหนดชื่อไฟล์ทีนี้เราจะสังเกตที่ Tool นะครับเราจะเห็นเมนู Tool อยู่ตรงนี้นะครับคลิกนะครับคลิกเลือกแล้วก็ จะมีตัวเลือกอีกทีนึงนะครับให้เราคลิกที่ Save Option นะครับคลิกที่ Save Option เราจะได้หน้าต่าง PowerPoint Option เห็นไหมครับ อยู่ที่แท็บ Save นะครับแล้วก็ให้เรามาที่หัวข้อของEmbed Font นะครับ in the file นะครับก็คือเป็นการฝังฟอนต์ลงใน ไฟล์นะครับให้เราเลือกติ๊กถูกนะครับติ๊กถูกแล้วก็มันจะมีช้อยให้เราเลือกนะครับ ให้เราเลือกแค่อันบนนะครับคือ embed only อะไร character นะครับก็คือเป็นuse the in the presentation นะครับก็คือเป็นการบันทึกเฉพาะไฟล์ บันทึกเฉพาะฟอนต์ที่ใช้อยู่ใน present นี้เท่านั้นนะครับก็คือเป็นการ ทำให้ ไฟล์ของเราไม่ใหญ่เกินไปนะครับทีนี้เลือกเสร็จเรียบร้อยก็คลิกที่ปุ่มโอเค มากลับมาที่หน้า Save As นะครับ ก็คลิกปุ่ม Save นะครับ ทีนี้ก็เรียบร้อยครับสำหรับไฟล์สำหรับการฝังฟอนต์ลงในไฟล์ Presentation นะครับ ทีนี้เราก็เอาไฟล์ PowerPoint เนี่ยไปเปิดที่คอมพิวเตอร์เครื่องไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องห่วง ไม่ต้องห่วงว่าเครื่องนั้นจะมีฟอนต์หรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจให้หน่อยนะครับ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนนะครับได้นะครับ แล้วก็ กดติดตามนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ปุ่ม Subscribe นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ